안녕하세요 สวัสดีค่ะอยู่กับไอซ์พาดี้นะคะ ไม่ได้อยู่กับสาวเกาหลีที่ไหน <laughs> วันนี้นะคะไอมาแต่งหน้าเนื่องจากไอได้รับ inspiration มาจาก Park Shin Hye ค่ะ คือนางนะคะแสดงเป็นนางเอกของซีรีส์ที่ชื่อว่าด็อกเตอร์นั่นเอง ซึ่งอีนี่ก็ได้ทำการติดอีกแล้วนะคะ คือ โห มันสนุกมากเลยอะทีนี้ค่ะ นางเอกนางสวยมากๆฮเยจองฮเยจอง หมอฮเยจองเนี่ยนะคะ Park Shin Hye เนี่ยนางสวยมาก ก็เลยแบบจะมาแต่งหน้าตามนางนะคะ แต่ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ในซีรีส์อะนางไม่ค่อยแต่งอะไรเลยนึกออกปะนางแบบเหมือนตื่นมาปุ๊บก็สวยเลยอย่างนี้นะคะ ไอก็เลยแบบเฮ้ยเลือกลุคของนางที่แบบว่าเห็นว่าไปถ่ายแฟชั่นเป็นแบบ magazine อะไรอย่างนี้มา ก็เลยเลือกเซตที่แบบดูมีสีสันขึ้นมาหน่อยก็ยังคงแบบมีความเซ็กซี่แล้วก็ดูมีความกลิ่นอายของเกาหลี คือ Park Shin Hye เนี่ยเขาจะไม่ค่อยแต่งหน้าเข้มๆอ่ะเขาจะแต่งตาแบบเบาๆแบบเบาๆเลยนี่คือเบาแล้วนะนี่คือพยายามเบาแล้วได้แค่นี้ ก็จะแต่งหน้าแบบเบาๆเลยนะคะแล้วก็แบบเน้นไปที่แบบสีปากบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ออกมาได้เป็นลุคประมาณนี้นะคะ
พยายามสุดแล้วได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าของที่เอามาใช้เนี่ยก็รับรองว่าต้องเหมือนนางแน่นอนนะคะ เพราะว่าจับจ้องมาเลยว่านางใช้อะไรบ้างนะคะ
เอาล่ะ ใครอยากรู้ว่าลุคนี้นะคะ ไอแต่งยังไงใช้อะไรแต่งบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ มาเจอกันแบบหน้าสดนะคะ จะเริ่มแต่งเลยค่ะ Park Shin Hye เนี่ยนะคะ เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของมามองด้วยอะไรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพื้นผิวของไอจะต้องลงด้วยมามองอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะคือมามอง cover powder cushion นั่นเองค่ะ เป็น cushion powder นะ ก็คือเป็น cushion ที่เนื้อเป็น powder ด้วย เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้าง matte เป็นเนื้อ matte เลยใช้พื้นผิวที่แบบไม่ได้มันวาวเวอร์จนเกินไปนะคะ คือแบบสามารถใช้แล้วก็ไปใช้ชีวิตต่อได้ ไม่ได้แบบมันวาวอะไรขนาดนั้นนะคะ ไอก็จะกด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 ลงมาแบบนี้นะคะ ก็ถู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 นิดนึง แล้วก็กดกดกดลงบนผิวนี่ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเบอร์ 21 นะคะ ก็จะแบบมีความขาวสไตล์เกาหลีนะ
คือกลิ่นหอมมากอะหอมพืชพันธุ์นะคะ เป็นกลิ่นหอมพืชพันธุ์ ซึ่งเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันมีแบบสารสกัดบำรุงจากพวกพืชต่างๆด้วยนะ แล้วก็มี SPF ด้วยค่ะ คืออันเดียวอยู่ปกปิดดีมากอะดูดิหน้าเนียนมากอะ Oh my god Oh my god
นี่สินะ เคล็ดลับของ Park Shin Hye ไอจะทาครึ่งหนึ่งให้ดูก่อนว่า
เฮ้ย แค่ลง cushion เนี่ย หน้าผีก็กลายเป็นหน้าคนได้ <laughs> กับข้างนี้ซึ่งยังไม่ได้ทานะคะ กับข้างนี้ซึ่งทาแล้ว
คุณคะ ไอว่าเหมาะมากสำหรับประเทศไทยนะ นี่เป็นแบบ cushion อีกหนึ่งตัวที่รู้สึกว่า เฮ้ยทำมาเพื่อเราอะคือมันแบบ เนี่ยไม่ได้วาวมากจนเกินไป แต่ว่าก็ยังคงให้ผิวที่แบบดูมีความเป็นเกาหลีอยู่อย่างนี้แถมสีก็ไม่เทานะเห็นไหมอาจจะมีความขาวเพิ่มขึ้นแต่ว่าแบบ ไม่ดูเทา
หุยเนียนมากประทับใจ รู้สึกว่าหน้าเนียน
เฮ้ยก็ครบนะ ชุ่มชื้นกันแดดปกปิด ต้องการอะไรอีก ฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว ฉันต้องการแค่นี้แหละ
ไอไว้จะข้ามขั้นตอนของคอนซีลเลอร์ไปเลยนะเพราะรู้สึกว่าหน้าดีแล้ว มันหน้าปะล่ะ
ตรงใต้ตาเราก็กดย้ำไปอีกหนึ่งรอบนะคะ
รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องทาแป้งต่อเลย เพราะว่ามันไม่เหนียวเลยสักนิด
เสร็จปุ๊บเราก็จะมาแต่งตานะคะ ข้ามคิ้วไปเพราะไอแอบเขียนคิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาเนี่ยทั้งในซีรีส์แล้วก็ไม่ว่าจะถ่ายอะไรก็ตามแต่นะ Park Shin Hye เขาแต่งตาน้อยมาก เหมือนลืมตามาก็สวยแล้วนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาพยายามทำให้เป็นอย่างนั้นบ้างนะคะ โดยเราใช้อันนี้อีกแล้วค่ะ มามองอีกแล้วนะคะ คือเราจะต้องทำตามนางทุกอย่างนางใช้แล้วเราจะใช้ตามนะคะ อันเนี้ยไอได้มา 5 สีเลย ซึ่งจะขอบอกว่ามันสีสวยมาก เดี๋ยวจะสวอชให้ดูทั้ง 5 สีเลย คือมันสวยมากแบบ
คือถูกจริตไอซ์มาก คือมันเป็นสีที่แบบวิบวับแวววาว มีเกล็ด glitter แบบทอแสงประกายเฮ้ยสวยมากจริงๆอะ
นี่นะคะทั้ง 5 สี 1-5 บนลงล่าง คือสวยมาก สีแบบวิบวับริบยับแวววาวประกายแววมากนะคะ อันนี้คือราคา 390 บาทนะ ขอบอกไว้เลย คือมันแบบ ประทับใจอีนี่มากจริงๆนะคะ มันชื่อว่ามามองวีวิ Touch Stick Shadow เองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ สีที่ใช้ก็คือเบอร์นี้เลยนะคะ นี่คือเบอร์ 5 ชื่อสีอะไรไม่รู้นะคะ เป็นภาษาเกาหลีอ่านไม่ออก ไอก็จะทาไปที่ตาเลย
แล้วก็จะใช้นิ้วเกลี่ย
แล้วก็ที่ตาล่างด้วย เราก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ สีเบอร์ 4 มาเขียนให้ชิดแนวขนตาค่ะ โดยจะเน้นที่หางตานะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว blend อีกเหมือนเดิมนะคะ เกลี่ยให้ทั้งสองสีมันเข้ากัน แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ มาเขียนที่ขอบตาล่างด้วย โดยที่เขียนที่หางตานะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไม่แต่งไปเยอะกว่านี้แล้ว เพราะว่านางแต่งแค่นี้จริงๆ ต่อให้เราอยากแต่งมากกว่านี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะผิดโจทย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมากรีดอายไลเนอร์โดยเขียนเป็นเส้นที่ inner liner นะคะ คือเขียนแบบตรงด้านในแบบด้านในเลย
ตาก็จะดูมีความคมขึ้น แต่ดูไม่รู้ว่าเขียนอายไลเนอร์
เลยก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มๆนะคะ มาเขียนแบบ light ขึ้นมา มีหางนิดนึง ก็จะดูแบบมีความฟุ้งมากยิ่งขึ้นนะ แต่ไม่ได้มากเกินไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ จริงๆวันนี้ Park Shin Hye เขาจะไม่ติดขนตาปลอมหรอก เขาจะแค่ปัดมาสคาร่า แต่ว่ารู้สึกว่าต้องขอติดสักนิดนึง ไม่งั้นจะไม่สบายใจนะคะ ก็จะติดขนตาปลอม เบอร์ที่บางที่สุดนะคะ ใช้เป็นอันนี้ Idol Lash นะคะ จาก Korea
เป็นเบอร์ที่แบบเบา เบาๆ สั้นๆ ติดแล้วดูหนาขึ้นเหมือนปัดขนตามาอย่างเงี้ยนะคะ
เดี๋ยวปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ด้วยอันนี้เลย นี่คือ Roller Lash ของ Benefit นะคะ ตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็มาปัดแก้มกันบ้าง ที่แก้มเนี่ยใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ Highlight Lip Tint ของมามองนั่นเอง อันนี้เนี่ยคือสีเบอร์ 06 ชื่อว่าสี Pin Spot นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นสีที่ Park Shin Hye เนี่ยเขาใช้ตอนแสดงเป็นหมอยูค่ะ หรือว่าหมอเยจองนะคะ ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า คือเขาบอกว่านางใช้สีนี้ทาในเรื่องนะคะ ซึ่งแบบไอก็เห็นว่าในเรื่องเนี้ยเหมือนไม่ได้ทาลิปสติกเลย คือเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเลย คือใช่เหรอ เพราะว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสร่าเริงมากๆนี่เห็นไหมแต่เอาเป็นว่าด้วยความที่ไออยากใช้นะคะ ไอก็จะเอามันมาทาแก้ม เพราะมันเป็นสีที่สวยมากนะคะ นี่ตึกตึกตึกก็จะแต้มไปอย่างนี้ แล้วก็เกลี่ยเลย ด้วยความที่เนื้อของเขาเนี่ยมันเป็น lip tint น่ะนึกออกป่ะมันก็จะสีค่อนข้างติดทน แล้วก็มันไม่ได้วาวมาก มันไม่ได้เป็นลิปที่วาวมาก เพราะฉะนั้นอะสีมันจะแบบอยู่บนแก้มแล้วยังแบบโอเคอยู่ มันก็ใช้ความแบบระเรื่อระเรื่อวาวๆแบบสาวเกาหลีอย่างเงี้ย สีสวยมาก มีความแบบระเรื่อดูเลือดฝาด ดูแบบดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย สีสวยมาก มันดูไม่โป๊ะอ่ะ เนี่ยดูไม่โป๊ะเลย ไม่ต้องปัดแป้งทับ ไม่ต้องปัดอะไรทับ คือเนียนมาก เป็นไงล่ะ shading กันหน่อยแล้วกัน shading คือตอนนี้หน้าแป้นมาก จมูกก็ไม่มีนะคะ bronzer ของ Urban Decay นะคะ ไล่ด่างด้วยนะคะ
คือ Park Shin Hye เนี่ยเขาก็จมูกสวยมากนะบอกว่าได้ข่าวมาว่านางไม่ได้ทำศัลยกรรมเลย นี่ก็ เกิดมาก็ตื่นมาก็สวยอย่างนี้เลย ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะเนี่ย
คือจังหวะนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปว่ามือเราหนักเกินไปเราก็ใช้นี่นะคะไอ้ cushion ที่เหลือๆอยู่เมื่อกี้ไม่ต้องแต้มเพิ่มนะมาแบบ
เฮ้ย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 ทำให้มันดูแบบเนียนๆกลมกลืนหน่อยนะ อย่าให้มันเวอร์เกินอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไอซ์จะลองทาสีนี้ให้ดูแล้วกัน
นางคงทาแค่นี้ แล้วก็เมมเมมเมม เฮ้ยสวย นางคงทาแค่นี้เห็นนะ อันเนี้ย ก็จะเหมือนหมออยู่ในเรื่อง อุ๊ยเหมือนว่ะ เนี่ยมันแค่แบบ แค่แต้มเดียวปุ๊บ
ปากสีธรรมชาติอะค่ะ ไม่ได้ทาอะไรเลยจริงๆไอจะมาแต่งให้แบบดูมีความแฟชั่นมากยิ่งขึ้นจะทาเป็นสีแดงดูแบบแดงก่ำๆนะ ซึ่งก็เป็นสีอันนี้เลยนะคะ เป็นลิปสติกในรุ่นเดียวกันนะคะ ชื่อว่า Highlight Lip Tint เหมือนกันแต่เป็นเบอร์ 10 นะคะ ชื่อว่า Midnight Singer นะคะ
ทาแค่นี้พอนะคะ ที่เหลือเราจะใช้นิ้วเกลี่ยค่ะ
ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่าเสร็จแล้วง่ายมาก
Park Shin Hye ป่ะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ สวยได้สักครึ่งหนึ่งของ Park Shin Hye หรือเปล่าคือนี่ตั้งใจมากพยายามแต่งมากจริงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ ซึ่งไอว่าเฮ้ยมันดูมีความเกาหลีอะนี่คือรู้สึกว่าเต็มเหมือนคนเกาหลีมากเลยหวังว่าทุกคนจะชอบกันถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยก็ลองเอาไปแต่งดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไอก็ไปกันแล้วแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย